แล้วก่อนจะถึงเวลาสอนผมก็เจอ คุณกำพลชัยรัชนีกร
อืม
เขาเอาดวงมาดูผมก็เอ๊ะถามว่านี่ดวงอะไรไม่เคยเห็น เขาก็เล่าให้ฟัง อันนี้เขาบอกเขาก็อธิบายว่าอันนี้เรียกดวงจักรราศี แล้วก็ถามใครสอนอาจารย์เทพเขาก็ตอบว่าอาจารย์เทพสาริกบุตรเป็นคนสอน นะ เสร็จแล้วผมก็บอกว่าอยากเจออาจารย์เทพ
อืม
แกก็รับปากว่าจะพาผมไป พอหลังจากเรียนกับพันตรีจำรูญเสร็จตอนเช้าตอนบ่าย
ค่ะ
ตอนเย็นเราก็นั่งรถเมล์สายสิบห้าไปด้วยกันเลย
ไปพบอาจารย์เทพ
ไปพบอาจารย์เทพที่บ้าน คุยคุยเป็นพักหนึ่ง อาจารย์เทพชี้หน้าถามเลยผมเลยคุณใช่ไหมที่โทรมาถามผมวันนั้นเรื่องปฏิทินนะ
อืม คือ
ผมก็บอก
ได้ได้ยินเสียงกันแต่ยังไม่เจอตัว
ฮะ ใช่ผมบอกใช่ครับ ไหนลองผูกดวงดูสิพอผูกดวงผมสองคนก็รับเป็นลูกศิษย์เลย
อ๋อก็รับเป็นลูกศิษย์แต่นี้มาแต่ว่าเราก็ยัง
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
แต่ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาดูดวงอะไรอย่างนี้ก็คือเรียนทหารไปจนกระทั่งจบ
เรียนอย่างเรียนอย่างเดียว
พอจบแล้วเป็นทหาร
<coughs> ใช่ฮะ ระหว่างนั้นผมก็ดูดูให้อาจารย์บ้างดูให้เพื่อนฝูงบ้าง
อ๋อหมายความว่าศึกษาแล้วเราก็เริ่ม
เริ่มเริ่มดูไปเรื่อยเลยตั้งแต่เริ่มใช่ถูกต้อง
ดูดู รอบตัวคนที่อยู่รอบตัวเราแล้วก็มันก็แม่นแล้วก็ตรงด้วย
ใช่ฮะ แล้วก็
เป็นทหารด้วยดูดวงด้วยเหรอคะ
ใช่ฮะ
แต่ยังไม่ได้เป็นอาชีพหรือว่าดูฟรีคะตอนนั้น
ตอนนั้นดูฟรีนะ
อืม
ดูฟรีให้มาตลอดเลย ผู้ใหญ่หลายคนก็เรียกผมไปดูที่บ้านสมัยนั้นผมเป็นยังอยู่โรงเรียนในเรืออากาศ
ค่ะ อืม
นะ
แล้วพอจบจากในเรืออากาศเอ่อเข้ารับราชการ
เอ่อพอผมรับราชการมาเนี่ย ตอนจบมาปั๊บอาจารย์เนี่ยให้ผมไปเรียนให้ทุนผมไปเรียนปริญญาโทที่มหิดล
อ๋อค่ะ
คณะคณิตศาสตร์ประยุกต์พอจบมา ไม่ได้กลับไปสอนเลยเพราะว่าพลอากาศเอกวีระกิจจาธรเนี่ย
ค่ะ
ให้ผมมาเป็นทส
อ๋อ
แล้วก็อยู่กับท่านยาวมาเลย
หน้าห้องไปเลยนะคะ
เป็นหน้าห้องมาเรื่อยเลยแล้วก็ไปอยู่การบินไทยด้วยกัน จนกระทั่งเกษียณเมื่อปีห้าแปด
อืม พอปีห้าแปดก็
แล้วหลังจากนั้นผม
ใช้ชีวิตหลังเกษียณ
ใช่พอหลังเกษียณก่อนก่อนเกษียณประมาณปีสองปีผมก็เริ่มทำเว็บเอ๊ะผมเริ่มทำเว็บไซต์เนี่ยปีหลายปีเหมือนกัน
ค่ะ
ตั้งแต่ปีคศสองพัน
พศสองพัน
นะตุลาสองพันเนี่ยเริ่มทำเว็บไซต์แต่ให้ดูฟรีมาเรื่อยเลยนะ
อืม
แล้วเริ่มมาเอาจริงเอาจัง
คศหรือพศคะ
คริสต์ศักราช
คริสตศักราชอ่า
ฮะ อ่าพอหลังจากนั้นเนี่ยก่อนแต่ว่าในนั้นน่ะไม่ส่วนใหญ่ดูฟรีหมดนะไม่มีใครจ่ายตังค์ <laughs> ฮะ
ค่ะยังไม่มียังไม่คือเรายังไม่ได้เปิดให้ค่าครูอ่ะคุณต้องจ่ายค่าครู
ฮะ พอตอนหลังเนี่ยผมถึงจะก่อนผมเกษียณประมาณสักสองปีผมก็เริ่มละเริ่มเริ่มมีรายได้จากตรงนี้จากเว็บไซต์นี้ขึ้นมา
ค่ะ แล้วชีวิตในช่วงราชการมีอะไรโลดโผนไหมคะ ที่มันจะเป็นแบบว่า
ถ้า
ตัวอย่างแบบให้คนดูอะเออ จากนายเรืออากาศจนกระทั่งก้าวมาเป็นต้องบอกว่าตอนนี้คือวิชาชีพคือหมอดู
ฮะ ถ้าพูดถึงในเรื่องการทำนายเนี่ย มีพลอากาศเอกวีระเนี่ย เจอเจอกับผมเยอะหลายเรื่องตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ยท่านเอาดวงคนตายมาให้ผมดูก่อน
อืม อืมคือเหมือนท่านอาจจะลองของอะว่างั้นเถอะ
ลองของก่อน คือในนั้นน่ะมันมันเพิ่งใหม่ๆเพิ่งตายไม่กี่วันน่ะผมก็รู้เลย
ค่ะ อ่า
ว่าอันนี้อันตรายละ คือในวิชาเนี่ยมันจะรู้ว่า อันตราย
อันนี้
อาจจะอยู่ใน ไอซี
ค่ะ
ยู โรงพยาบาลหรือว่าถึงตายไปแล้ว
อธิบายให้คนดูเข้าใจนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วตำราหมอดูนี่มันจะเป็น หลักวิทยาศาสตร์หรือว่าหลักเอ่อเขาเรียกว่าดาราศาสตร์
จริงๆมันเป็นดาราศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์กับสถิติ
ดาราศาสตร์ แล้วเขาจะมีแบ่งไหมคะในประเทศไทยว่าของคนนี้ของคนนี้เหมือนตำราคนละชุด
ปนกัน มีหลายสาขามาก
อ๋อหลายสาขา
นะ
อย่างอาจารย์นี่ถือว่าเป็นสาขา
ก็เป็น โหราศาสตร์ไทย
โหราศาสตร์ไทยที่อิงดวงดาวเป็นหลัก
นะ ยิงดวงดาวเป็นหลักอย่างเดียวเลยนะ
อืมคืออย่างนี้ต้องรู้เวลาชื่อนามสกุลหรือว่าเวลาที่เราดู
ต้องรู้ วันเดือนปีเวลาเกิดที่แน่นอนและก็จังหวัดที่เกิดใช่ฮะเวลาตกฟากที่แน่นอนเลยนะฮะ
ตกฟาก อ๋อ ถ้าเกิดเขาไม่รู้เวลาตกฟากนี่ถือว่าไม่แม่นแล้ว
มันก็จะคลาดเคลื่อนแล้วก็ค่อนข้างจะลำบาก
คลาดเคลื่อน อื
นะ
ม
หรือว่าเวลาตกฟากขยื่นไปสักยี่สิบนาทีนี่ก็ลำบากละ
ลำบากแล้ว
อาจจะอาจจะยังดูได้เยอะแต่ก็เริ่มลำบาก
คือคือดูพื้นฐานดวงอยู่แต่ไม่ได้ดูลักษณะโงเ่เฮงอะไรไม่ได้ดูใช่ไหมคะ ประกอบไหม
จริงๆผมเรียนหมด
อ๋อเรียนหมด
แต่ เรียนมาหมดเลยแต่ว่า โง่เฮงลายมือ ดวงนะฮะเลขเจ็ดตัว มหาพูดอังควิชาอะไรเรียนหมดเลย
แล้วส่วนใหญ่คนที่เข้ามาดูนี้
สมัย แต่ส่วนใหญ่ผมดูดวงอย่างเดียวเลย
จะเป็นระดับไหนคะ อย่างอย่างน้อยอย่างน้อยก็คือท่านท่านวีระที่เราเป็น
มี มี ฮะมีทุกอาชีพ
มีทุกอาชีพ
ไม่ว่าจะเป็นสายการแพทย์สาหรือว่าผู้พิพากษา
อืม
มีหมดเลยฮะวิศวกรนะที่มาเยอะๆเนี่ย จบปริญญาเอกปริญญาโทอะไรมีหมด
แล้วอาจารย์มองว่าเรื่องเรื่อง